สวัสดีค่ะคุณลูกค้าผู้มีเกียรติทุกท่าน ร้านเพชรมันตา เพชรพลอยหลุดจำนำ จำหน่ายเครื่องประดับหลุดจำนำและงานมือหนึ่งให้แก่ร้านค้าและผู้ใช้ สินค้าทุกชิ้นมีใบรับประกัน เพชรแท้ พลอยแท้ แบรนด์เนม เห็นคลิปแล้วอย่าลืมช่วยกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ และกดติดตามพร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดการรับชมเมื่อทำคลิปสินค้าใหม่เสร็จค่ะวันนี้นำเสนอสินค้า หก รายการ เครื่องประดับประกอบด้วยวัสดุที่ขึ้นตัวเรือนแตกต่างกันไป หากเป็นทอง สิบแปด เค หรือทอง เก้าสิบ หมายถึงสัดส่วนทอง เจ็ดสิบห้าถึงแปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ สินค้าชิ้นแรก สร้อยคอพัดพารัชชาประดับเพชร เรือนทอง สิบแปด เค หนัก เก้าจุดหนึ่ง กรัม ประดับเพชร ศูนย์จุดห้าสอง กะรัตพัดพารัชชาสีชมพูอมส้ม เป็นพัดพารัชชาดิบ แปด เม็ด สองจุดเก้าสอง กะรัต พร้อมใบเซอร์ ช่วงจี้กว้าง แปดจุดห้า เซน จี้สูง หนึ่งจุดสาม เซน สร้อยยาว สิบหกจุดห้า นิ้ว ระบบล็อกแบบลิ้นเสียบและหนวดกุ้ง ราคา สามหมื่นแปดพันห้าร้อย บาท งานชิ้นนี้เป็นงานที่ใช้พลอยพัดพารัชชา ซึ่งเป็นพลอยเนื้อแข็งที่หายากเป็นอันดับหนึ่งในพลอยเนื้อแข็งทั้งหมดค่ะ พลอยพัดพารัชชามีลักษณะพิเศษคือ สีพลอยสวย ชื่อพัดพารัชชาแปลความหมายออกมาว่าคือ ดอกบัวชมพูอมส้ม ซึ่งหมายถึงสีของพัดพารัชชานั่นเองค่ะ งานชิ้นนี้มาเข้าคู่กันกับต่างหู ทางร้านแยกจำหน่ายนะคะ คุณลูกค้าสามารถเลือกซื้อสร้อยต่างหูหรือซื้อยกชุดก็ได้ค่ะ ต่างหูพัดพารัชชาประดับเพชร เรือนทอง สิบแปด เค หนัก สามจุดเก้าสอง กรัม ประดับเพชร สองตัง เจ็ด เม็ด รวม ศูนย์จุดหนึ่งสี่ กะรัต พัดพารัชชาดิบ หก เม็ด สองจุดศูนย์เจ็ด กะรัต พร้อมใบเซอร์ ชิ้นงานขนาด ศูนย์จุดเจ็ด คูณ สองจุดสอง เซน ราคา สองหมื่นสองพัน บาท พัดพารัชชาเป็นพลอยเนื้อแข็งในตระกูลควอรันดัม มีราคาสูงเนื่องจากว่าเป็นพลอยหายาก พลอยชนิดนี้ทำแหวนมั่นของเจ้าหญิงแห่งราชวงศ์อังกฤษ พัดพารัชชาในงานชุดนี้ไม่ว่าจะเป็นต่างหูหรือสร้อยคอ เป็นพลอยดิบที่มีความใสสวยงาม เป็นพลอยธรรมชาติที่ไม่ผ่านการปรับปรุงคุณภาพใดๆค่ะ setting งานมีความสวยน่ารักใช้พัดพารัชชาทรงรูปไข่ประดับช่วงห่างๆเว้นกับช่วงเพชร เป็นงานที่ดูสวยน่ารัก เหมาะกับผู้ที่ชื่นชอบพลอยหายาก งาน setting ดูสวยมีดีไซน์ที่หวานน่ารักล้อไปกับสีของพลอยที่หวานและมีการเล่นไฟที่ดีค่ะ หากคุณลูกค้าจัดเข้าชุดระหว่างสร้อยคอและต่างหู จะดูสวยหรูมีรสนิยมในการแต่งกายยิ่งขึ้นค่ะ พัดพารัชชาในงานเซตนี้เป็นพลอยจากมาดากัสการ์ค่ะ สร้อยข้อมือบุษราคัมซีลอนขั้นเพชรรอบวง เรือนทอง สิบสี่ เค หรือทอง ห้าสิบแปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ หนัก สิบเอ็ดจุดแปดสาม กรัม ประดับเพชรกุหลาบ รวม ศูนย์จุดสองศูนย์ กะรัต บุษราคัมซีลอน สิบเจ็ด เม็ด เก้าจุดห้าหก กะรัต พร้อมใบเซอร์ สร้อยหน้ากว้าง ศูนย์จุดห้า เซน ยาว สิบหก เซน ระบบล็อกแบบลิ้นเสียบและหนวดกุ้ง ราคา สามหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาท งานชิ้นนี้ความโดดเด่นอยู่ที่สีของบุษราคัมที่เป็นสีเหลืองสว่าง เนื้อบุษราคัมใส แต่บางเม็ดเห็นมีเส้นพลอยบ้าง แต่ภาพรวมดูใสสวยงามค่ะ งานพลอยรอบวงเป็นงานสวยหรูหรา ใส่ได้ทุกยุคทุกสมัยและในทุกโอกาสค่ะ งานชิ้นนี้ค่อนข้างเลือกเจ้าของเพราะความยาวของสร้อยอยู่ที่ สิบหก เซน ไม่แนะนำให้ตัดหรือต่อความยาวของสร้อยค่ะ จี้หยกโบราณประดับเพชร เรือนปาหะหนัก แปดจุดสี่ กรัม ประดับเพชรเกสรเม็ดกลางขนาด สิบหก ตัง และเพชรเกสร สาม ตัง สิบแปด เม็ด ศูนย์จุดห้าสี่ กะรัต ด้านบนประดับเพชรกุหลาบอีก สามสิบเอ็ด เม็ด รวม สามสิบสอง ตัง ทั้งชิ้นงานรวมเพชร หนึ่งจุดศูนย์สอง กะรัต ชิ้นงานขนาด สองจุดหนึ่ง คูณ สี่จุดห้า เซน รวมขั้วจี้ ขั้วจี้กว้าง สี่ มิล ราคา สองหมื่นสามพันห้าร้อย บาท งานชิ้นนี้ขายแยกกับสร้อยคอ สิบแปด เค ขาวหนัก สี่จุดหนึ่ง กรัม สร้อยยาว สิบหกจุดสองห้า นิ้ว ระบบล็อกแบบตะขอก้ามปู ราคา แปดพันห้าร้อย บาท สามารถจำหน่ายแยกได้นะคะ ระหว่างจี้และสร้อยคอ หรือหากคุณลูกค้าชอบยกเซต ราคารวม สามหมื่นสองพัน บาทค่ะ งานชิ้นนี้หยกพม่าเป็นหยกพม่าแท้นะคะ ทางร้านยังไม่ได้เซอร์ให้เพราะหากถอดออกมากลัวหยกจะแตกค่ะ แหวนทัวมารีนประดับเพชร เรือนทอง สิบสี่ เค หรือทอง ห้าสิบแปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ หนัก สามจุดสองสอง กรัม ประดับทัวมารีน สาม เม็ด สีชมพูอมม่วง เพชรประดับ สอง ตัง สอง เม็ด รวม ศูนย์จุดศูนย์สี่ กะรัต หน้าแหวนขนาด สองจุดหนึ่ง คูณ หนึ่งจุดหนึ่ง เซน แหวนเบอร์ ห้าสี่ ราคา หนึ่งหมื่ สองพันห้าร้อย บาท งานชิ้นนี้เป็นงานที่ทัวมารีนสีสวยและเนื้อใส สีชมพูอมม่วงมีความสวยน่ารัก เหมาะกับผู้ที่ชอบความสวยสดใสของพลอยค่ะ งาน setting ดูเรียบๆ นำพลอยทรงรูปไข่ สาม เม็ดมาเรียงเป็นแถว และประดับเพชรซ้ายขวาของหน้าแหวน เป็นงานสวยน่ารักค่ะ ชิ้นสุดท้ายสร้อยข้อมือไพลินรอบวง เรือนทอง สิบสี่ เค หรือทอง ห้าสิบแปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ หนัก สิบหกจุดเจ็ด กรัม ประดับเพชร สาม เม็ด รวม ห้า ตัง และไพลินรูปไข่ ยี่สิบแปด เม็ด พร้อมใบเซอร์ หน้าสร้อยกว้าง หนึ่งจุดสี่ เซน ยาว สิบแปด เซน ระบบล็อกแบบลิ้นเสียบและหนวดกุ้ง ราคา สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาท งานชิ้นนี้เป็นงานที่ไพลินสีสวยและเล่นไฟดีค่ะ นำไพลินมาประดับตรงกลางเป็นลวดลายดอกไม้ สายทำกระเปาะเป็นรูปหัวใจและฝังไพลินลงไปรอบวง setting ดูสวยหวาน งานน่าใช้ ไพลินแต่ละเม็ดที่เล่นไฟดีทำให้ชิ้นงานดูสวยมีเสน่ห์ยิ่งขึ้นค่ะ ตัวล็อกมาแน่นหนาดีค่ะ งานชิ้นนี้สร้อยมาค่อนข้างยาวถึง สิบแปด เซน หากคุณลูกค้าบางท่านที่รู้สึกว่ายาวเกินไป สามารถตัดสั้นได้และนำส่วนที่เหลือมาทำเป็นต่างหู ก็จะได้ชิ้นงานที่คุ้มราคายิ่งขึ้นค่ะ ขอขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งให้มาโดยการกดไลค์ กดแชร์ Subscribe หรือคอมเมนต์ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ